สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมวันนี้จะชวนพี่ตุ๋ยนะครับผม มาเล่นเกมนะครับมาเล่นเกมกันมาเล่นทายกันมาเล่นเกมนะครับ มาเล่นเกมอุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับผมทุกคนมาทำอะไรเนาะกติกามีนิดหน่อยนะครับผม เราจะทำเป็น ลูกธนูนะครับผมเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้อย่างนี้เนาะพี่ตุ๋ยเนาะ
ได้ได้ได้
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ทีนี้ลูกธนูมันหันหน้าไปทางนี้นะครับผมทุกคนทีนี้เราจะทำยังไง ให้ลูกธนูมันหันหัวไปในทิศทางกลับกัน อันนี้หันไปทางขวาแล้วทำยังไงให้หันไปทางซ้าย แต่ยกไม้ มีกฎอยู่ว่า ยกไม้ได้แค่3ครั้ง ให้มันหันไปทางตรงกันข้าม มา ทำยังไงก็ได้แต่ยกไม้ได้3ครั้งยกได้3ครั้ง3ไม้เท่านั้นให้มันยกให้มันหันไปทางตรงกันข้าม เริ่มพี่ตุ้ยเริ่มจัดไป ให้มันหันไปตรงข้าม3ไม้ยก3ไม้ยก3ไม้ ไม่ใช่มันยกไม่ได้อย่างนั้น มันไม่ได้สิ
เกมนี้ยาก
ไม่ยากหรอก ให้หัวลูกศรมันหันไปทางนั้น
ยกสองครั้ง
ห้ามเปลี่ยนแปลงรูปแบบห้ามยกแบบนี้
ยกนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ยก3ไม้ให้ยก3ไม้ให้มันหันไปทางตรงกันข้าม
ยกตรงก็ไม่ได้นะว่า
ไม่ได้มันมีวิธีของมัน
เดี๋ยวคิดก่อน
ให้เวลาสักหน่อยนะครับท่านผู้ชม เวลาจักหน่อยนะ
จับไม้ยาวก็ไม่ได้
ได้จับได้หมดแหละแต่ยกแค่3ไม้ ยกแค่3ไม้จะทำยังไงก็ได้ให้ยกแค่ได้แค่3ไม้ให้ลูกศรมันหันไป ทางหนึ่ง อันหนึ่งไม้อ่ะ
สามไม้
ให้ยก3ไม้
ชิบหายแล้ว
ให้ลูกศรมันชี้ไปอีกทาง
ตัวนี้ก็ไม่ได้ตัวนี้ก็ไม่ได้ ตัวนี้ สองอย่างนี้ สอง ตัวนี้ก็ไม่ได้นี่หว่า
อยากบอกอยู่คนนะ เอาไปเล่นกันนะครับ
ไม่ได้นี่หว่า
สามไม้สามไม้ ถ้ายอมก็บอกยอมนะครับ
ยอมก่อนยอมก่อน
ยอมทำไมเร็วจังโอ้อะไรวะ
ไม่ยอมก็ได้วะ
แค่ให้มัน ยกสามไม้ไม่ได้ไปยกอย่างนั้นมันก็
ไม่ได้วะ งอเหมือนเดิม
ยกอย่างนั้นมันก็ไปยกแค่3ไม้มันก็ไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ ลองดูลองดู หนึ่ง
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
สองอ่ะยก หนึ่งสองอ่ะ เหลืออีกไม้เดียว
ไม่เดียว
เออเหลืออีกไม้เดียว
มันก็ไม่ได้
<laughs>
เหมือนเดิม
มันก็ไม่เป็นลูกศรแล้วแบบนั้นอ่ะ โอ้มันเห็นหางธนูไหมหางธนูมันสีเขียวมันจะหันทางเดียวกันนะ เออยกแค่สามไม้ให้มันหัน ไปอีกด้านหนึ่ง ลูกศรชี้ไปอีกด้านหนึ่ง
นี่มันเป็นหางธนูแล้ว เหลือแต่หัว
อ่า อันนี้ยกสองแล้วนะ
สองแล้ว
อ่า ยกแค่สามไม้อ่ะ
นี่ก็ไม่ได้
อ่าอ่า
เดี๋ยว
อ่าโอเคโอเคอ่ะโอเคอ่ะ
ถ้าเราดึงตัวยาวลงมาข้างล่างก็ไม่ได้เหมือนกันด้วย ไหนลองดูสิ
อ่ะลองดูก็ได้ลองดูก็ได้ มันก็หลุดไงมันก็หลุดแล้วไงมันก็กลายเป็นลูกศรได้ไง
มันก็หลุด ไม่ได้เว้ย อ่ะยอมมายอม
เอ้ย